เอาพี่น้องครับสวัสดีครับคลิปนี้ก็อยู่ที่คอกควายของพ่อไสวบ้านวังหมื่นคือเก่านะครับเพราะว่ามื้อนี้นะครับผมสิมาเปิดราคาให้น้องได้รับชมกันครับหลังจากคลิปที่แล้วนะครับแม่นี่นะครับเปิดไปแล้วมื้อนี้ก็ยังเหลืออีก2ตัวนะครับที่จะมาเปิดให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ สวัสดีครับพ่อครับ
ครับ
มื้อนี้คลิปนี้นะครับเป็นจังไดแม่นี่เอาจังไดมาให้พี่น้องเบิ่งครับแม่นี่
ครับแม่นี่สายพันธุ์ออกมาจากเก้าเจริญครับเบิ้งหน้าตาดีครับ
จากเก้าเจริญบ่พ่อโอ
ครับเบิ้ง้
แต่ว่าแม่นี่ก็สีทรงใหญ่กว่าแม่นั่นจังน้อยเนาะ
ครับ ใหญ่หลายกว่านั้นได้เงินหลาย
แม่นี่ ให้พี่น้องเบื้องหน้าตาครับพ่อว่าเชื้อสายมาจากเก้าเจริญนะพ่อเนาะ
ครับ
แม่นี่เป็นแม่สาวพ่อ
ครับแม่สาวครับ
จักปีแล้วครับนี่
ครับตัวนี้เพิ่ง2 ปีกว่าพร้อมจะ ผสมได้แล้วครับผม
2 ปีกว่าพร้อมไปเอาไปผสมพัฒนากันเลยเนาะเป็นท้องว่างท้องแม่สาวอยู่
ครับ ครับทองมาก
โอ้นี่ครับพี่น้องครับให้พี่น้องเบื้องหน้าตาเบื้องเขานะครับ
ครับหูดีตัวนี้
แม่นี่ เชื้อสายเพิ่นว่ามาจากเก้าเจริญตาแต้มแก้มจำมีนะครับนี่มีคออ่องนะครับมีถุงเท้าใส่ถุงเท้าโอ้เท้าใหญ่ครับแม่นี่
อะไร ตาแต้มแก้มย้ำชัดตัวนี้
ชัดเจนเลยครับหน้าเขานี่
หน้าเขางามหน้าเขาก็
สวย
ส้มเก้าจะเริ่มต้องออก
ใหญ่แพ้ใหญ่ก่อนนะพ่อเนาะ
เปิดต้องเปิด ครับต้องออกกว้างงาม
หน้าสวยเขาสวยครับแม่นี่ตาแต้มแก้มจำมานะครับสวยงามเอาให้พ่อวัดให้เบิ้งนะครับว่าแม่นี่สูงเท่าใดนะครับ เชื่องพร้อมนะพ่อแม่นี่ก็เลย
ครับผมเสียงที่อันนี้ทุกตัว
เชื่องทุกตัวนะครับเพราะว่าคันปกติคันควายเห็นตลับเมตรคือโดดหนีเลยครับแต่ว่าควายพ่อของพ่อไสวนี่เชื่องนะครับนี่
ครับเสียงทุกตัวครับผม
จับ ชี้ได้วัดให้พี่น้องกันเบิ้งเลยว่าแม่นี่สูงเท่าใดนะครับสำหรับแม่สาวแม่นี่อายุ2 ปีกว่าๆครับผมก็ชี้ได้ให้พี่น้องได้เบิ้งกันเลยนะครับว่าแม่นี่สูงหลายบันไดนะครับ ให้พ่อเพิ่นวัดให้พี่น้องกันได้เบิ้งไม่ต้องกะนะครับ เดี๋ยวอาจจะตื่นผมแน่น้อยให้พ่อวัด ว่าผมคนแปลกหน้า
เอาเบิ้ง
ร้อยเท่าไหร่พ่อ
137บอล
38 บ่
37 38เอ้ย38พอดี
138นะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาแม่นี่นะครับเพราะว่าจากตัวให้แล้วพี่น้องก็จะเห็นว่าแม่นี่จะสูงใหญ่กว่าอยู่แล้วนะครับแม่นี่นะครับสูง138ครับเป็นแม่สาวอายุ2 ปีนะครับเชื้อสายมาจากเก้าเจริญให้พี่น้องเบิ้งรูปลักษณะท่าทางกันนะครับเพราะว่าจะเป็นหน้าตากันก้อนนะครับให้เบิ้งหน้าตากันก้อน
ครับ
โอ้หน้าตาสวยงามเขาสวยครับแม่นี่นะครับได้ทุกอย่างนะครับเพราะว่าจะเป็นเขาเป็นหน้าตาเป็นตาแต้มแก้มจ้ำนะครับมีคออ่องนะครับเบิ้งอกมะพร้าวใหญ่
ครับ
โอ้หน้าสวยเล็บกะงามนะครับ
ครับเล็บงามครับ
เล็บงามมีตำหนิพ่อค่อยแม่เนี่ย
บ่มีตำหนิครับ
บ่มีตำหนินะพ่อเนาะ
พ่อสบายว่ามีตำหนิจักโต
ให้พี่น้องเบิ้งกันนะครับเบิ้งลำตัวกันเบิ้งแข้งเบิ้งขานะครับเป็นแม่สาวนะครับพร้อมที่จะเอาไปพัฒนาต่อยอดกันเลยพร้อมๆผสมนะพ่อเนาะ
ครับ ผม
โอ้เบิ้งโคนหางเบิ้งบันท้ายครับกกหางไง
ครับหางเงา
นะครับพุ่มหางยาว
หางเงา
โอ้สวยงามทุกตัวนะครับหลังจากที่เบิ้งแม่สาวน้อยไปแล้วตอนนี้เขามาเบิ้งแม่นี่กันนะครับเชื้อสายของเก้าเจริญนะครับหน้าตานี่เขานี่ได้เลยนะครับเขาสวยมากเลยครับพี่น้องอู้เขางามครับมัก สิเปิดไลฟ์ไหนพ่อแม่นี่
แม่นี่ก็เปิดราคา65,000ครับผม
65,000
ครับผม
โอ้ถือว่าราคาดีครับต่อรองได้นะพ่อเนาะ
ครับ
ต่อรองราคากันได้สำหรับควายแม่นี่นะครับเชื้อสายมาจากเก้าเจริญนะครับอายุ2 ปีกว่าๆพร้อมที่จะเอาไปพัฒนาผสมพันธุ์ได้เลยสำหรับแม่นี่หน้าตาสวยงามเขากว้างใหญ่นะครับโอ้ให้พี่น้องเบิ้งบ่มีตำหนินะพ่อเนาะ
ครับว่ามีแต่มีครับผม
บ่มีตำหนิคันมีตำหนิคือคืนกันได้เลยเขาจะพ่อเพิ่น
ครับขึ้นได้เลยครับผม
แล้วก็ในราคานี่ มีบริการส่งฟรีคือเก่า
ครับคือเก่า
ในระยะ200 กิโล
ครับ
โอ้นี่ครับพี่น้องครับถือว่า ราคาดีบริการ เยี่ยมนะครับสำหรับของพ่อไสวนะครับมีบริการส่งฟรีในระยะ200 กิโลนะครับโอ้ถือว่าโอเคนะครับสำหรับราคานี่65,000ครับพี่น้องครับสำหรับแม่นี่
ครับ
ท้องเป็นแม่สาวนะครับอายุ2 ปีนะครับเชื้อสายดีนะครับหน้าตาสวยเขางามนะครับผู้ใดได้ไปคือว่าเอาไปเป็น
ครับ
แม่พันธุ์สายพันธุ์หน้าได้นะครับสำหรับแม่นี่ โอ้ถือว่าราคาดีครับพี่น้องครับ
ครับต้องเอาให้ท่านเพราะว่าในราคาสำนีพอไว้เปิดในราคาถูกๆ
ครับครับ ครับพี่น้องครับนี่คันผู้ใดเห็นคลิปนี้อยู่นี่ต้องเอาให้ทันนะครับเพราะว่าราคาดีครับพี่น้องครับ <laughs> สำหรับแม่นี่บ่ว่าจะเป็นแม่น้อยหันนะครับที่ว่า63,000แล้วก็แม่นี่65,000ครับโอ้ถือว่าราคาดีทั้งสองคลิปเลยครับที่หลังจากที่พี่น้องได้เบิ่งแล้วคันผู้ใดโทรมาทันก็ได้ไปทันนะครับเพราะว่าหลังจากที่ลงคลิปแน่นอนครับพี่น้อง FC ต้อง ติดตามรับชมกันกับเบิ่งกันเพิ่นก็ติดตามตลอดครับสำหรับ
ครับ
ผมก็พยายามหาควายงามราคาดีมาให้พี่น้องรับชมกันแล้วผมก็มาถึงมองนะครับพี่น้องครับมาถึงคอกควายพ่อไสวนะครับมาเจอควายงาม
บัดที่นี่สำหรับลูกค้าเนาะครับผม
ครับผมเอา
คือว่า ลูกค้านี่พวกกล้วยพ่อไหวนี่ขายไปเนี่ยต้องบอกในภายในวันที่เพราะว่าพอกล้วยพ่อไหวมันจะบ่ได้อยู่นำพ่อไหวในหล่นโดนมือ
ครับ
ครับส่วนมากคนลูกค้านี่ต้องย้อนถามตั้งแต่ซุ่ม คลิปเก่า ครับต้องบอกภายในเวลาและวันที่เพราะว่ามันจะบ่ได้สับสนเพราะไว้ขายในกล้วยในราคาบ่แพงครับ
อ๋อ ผมกับสีลงวันที่ไว้ให้นะครับว่าควายแม่นี่เขาเปิดไปที่เท่าใดยังไงผมก็สีลงวันที่ให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับเอาให้พี่น้องเบิ้งโค้นหางเบิ้งพุ่มหางอู้งามงาม
มันจะไม่ซับซ้อนกันครับ
ครับ
จะผู้ลูกค้าจะถาม
ครับเพราะว่าเดี๋ยวจังใดผมสิกำกับวันที่ไว้ให้ว่าควายแม่นี่ผมเปิดไปที่เท่าใดนะครับเป็นควายชุดใดชุดใดให้พี่น้องเบิ้งวันที่กันนะครับเพราะว่าขันบางที่เพิ่นคลิปเก่าขันคอกควายเอาไว้กันพี่น้องเป็นได้ติดตามก็สิเห็นเพิ่นเปิดหลายคลิปอยู่นะครับเพราะว่าควายเพิ่นราคาดี
ครับ ครับ
นะครับควายงามราคาดีก็สิ
ครับมันส่วนมากจะผู้ใดเอาท่านกับท่านเสียภายใน30 นาทีกับส่วนมากกับเบิร์ดไปจริงๆนะ
ครับครับครับเอาพี่น้องครับเมื่อนี้ผมมาถึงมองอีกแล้วครับมาถึงคอกควายงามราคาดีให้พี่น้องเกษตรกรนะครับเอาไปเลี้ยงเอาไปพัฒนาต่อยอดกันนะครับสำหรับควายงามสายพัฒนานะครับเอาผู้ใดได้แม่นี่ไปถือว่าโอเคครับสำหรับราคานี่เปิดไปที่65,000นะครับต่อรองราคากันได้ส่งฟรีในระยะ200 กิโลนะครับเดี๋ยวผมสิบอกเบอร์พี่น้องไว้นะครับสำหรับผู้ใดที่สนใจแม่นี่นะครับ เชื้อสายของเก้าเจริญนะครับ เป็นแม่สาวนะครับพร้อมผสมพันธุ์นะครับ เป็นแม่สาว 2 ปีกว่าสูง138รูปร่างอัตลักษณ์ควายไทยควายงามเข้ามาเต็มนะครับว่าจะเป็นหน้าตาเป็นเขาเป็นแข้งเป็นขานะครับ เปิดไปที่65,000ครับพันผู้ใดสนใจก็โทรมาที่เบอร์ 061 นะครับ 080 5443 นะครับ 061 061 080 5443 พ่อไสวควายงามบ้านวังหมื่นนะครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับคันผู้ใดสนใจแม่นี่ไปพัฒนาต่อยอดเอาไปพัฒนาสายพันธุ์กะโทรมาสอบถามต่อรองราคากับพ่อไสวได้ครับ โอ้มื้อนี้ผมมาพาพี่น้องมาเบิ่งควายงามราคาดีๆอีกแล้วนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับคันผู้ใดสนใจก็โทรมากับต่อรองราคาพ่อไสวได้เลยนะครับก็ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพาเที่ยวไว้นะครับคันมีควายงามราคาดีผมกสิมาเบียดราคาให้พี่น้องกันรับชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายขอบคุณพ่อไสวครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ